สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวที่น่าทึ่งของ CorMedix กันนะฮะ เป็นบริษัทไบโอเทคที่พลิกสถานการณ์จากที่เคยขาดทุนมาตลอด จนตอนนี้กลายมาเป็นบริษัทที่สร้างสถิติใหม่ได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียว ร้อยแปดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือตัวเลขกำไรสุทธิที่คาดการณ์กันว่า CorMedix จะทำได้ในไตรมาสเดียว คือไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับบริษัทที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีรายได้จากการขายสินค้าเลย แล้วคำถามก็คือ เฮ้ย เขาทำได้ยังไง เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าฮะ มาแกะรอยกันดูว่าจากบริษัทที่ไม่มีรายได้เลยเนี่ย เขากลายมาเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งในเชิงพาณิชย์แบบนี้ได้ยังไง แน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นปุ๊บปั๊บในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นเส้นทางที่ใช้เวลาหลายปี แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญเกิดขึ้นตลอดทางเลย ถ้าดูไทม์ไลน์นี้นะฮะ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ พอได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ใช้เวลาไม่ถึงปีก็เริ่มทำกำไรได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ยังขยายธุรกิจครั้งใหญ่ได้อีก คือเรียกได้ว่าติดจรวดเลยก็ว่าได้ เอาละครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในสไลด์นี้คือตัวเลขที่เห็นภาพชัดเจนเลย มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยฮะ จากที่เคยขาดทุนตัวแดงแจ๋มาตลอด พลิกกลับมาเป็นตัวเลขสีดำที่เติบโตแบบพุ่งทะยานเลย แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวจุดประกายเรื่องทั้งหมดนี้ เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้มาจากผลิตภัณฑ์ที่ล้ำสมัยแค่ตัวเดียวเลยฮะ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาทางการแพทย์ที่สำคัญมาก ๆ ก่อนจะไปดูทางแก้เราต้องเข้าใจปัญหาก่อนนะฮะ ปัญหานั้นก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดที่มันอันตรายและน่ากลัวมากๆ ซึ่งเป็นความเสี่ยงหลักเลยสำหรับผู้ป่วยโรคไตที่ต้องฟอกไตผ่านสายสวน และนี่คือจุดที่ DefenCath เข้ามาเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงครับ คือยาเดิมๆเนี่ยมันแค่ป้องกันเลือดแข็งตัว แต่ DefenCath ทำได้ทั้งป้องกันเลือดแข็งตัวและต่อต้านเชื้อโรคไปพร้อมๆกัน ผลลัพธ์ก็คือมันลดความเสี่ยงการติดเชื้อรุนแรงได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับมาตรฐานเดิมนะฮะ แต่ของดีอย่างเดียวมันไม่พอนะฮะในโลกความเป็นจริง จุดที่ฉลาดมากๆของ CorMedix ก็คือกลยุทธ์เรื่องการเบิกจ่ายนี่แหละครับ เขาวางแผนมา สาม ทางเลย พูดง่ายๆก็คือเขาทำให้โรงพยาบาลกับคลินิกฟอกไตเนี่ยสามารถเบิกเงินค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ เมื่อใช้ DefenCath ซึ่งมันไปทลายกำแพงเรื่องต้นทุนทำให้คนตัดสินใจใช้ง่ายขึ้นเยอะเลย เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นฮะ หลังจากที่ตั้งหลักได้แล้วเนี่ย CorMedix ก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเลย ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า CorMedix ได้เข้าซื้อกิจการของ Melinta Therapeutics ซึ่งดีลเนี้ยถือว่าเป็นการพลิกโฉมโมเดลธุรกิจ และก็สถานะในตลาดของบริษัทไปเลยครับ การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ทำให้บริษัทได้ยาต้านการติดเชื้อที่วางขายในตลาดอยู่แล้วเข้ามาเสริมทัพถึง เจ็ด รายการเลยนะฮะ คือจากเดิมที่ต้องลุ้นกับยาตัวเดียว ตอนนี้มีกองทัพยาเข้ามาช่วยกระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกมหาศาล แล้วกองทัพยาที่ว่าเนี่ยสร้างรายได้เท่าไหร่ คาดกันว่าเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียว จะทำเงินเพิ่มให้กับบริษัทได้อีกราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยครับ โอเค พอรวมร่างกับเมลินต้าแล้วเนี่ย CorMedix ในเวอร์ชั่นใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น เทียบกับคู่แข่งในตลาดเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ ดูตารางนี้แล้วภาพมันชัดมากเลยฮะ CorMedix โดดเด่นขึ้นมาเลยด้วยการเติบโตของรายได้ที่สูงลิ่ว แถมยังทำกำไรได้จริง ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Rockwell สินค้าก็ไม่ได้มีความแตกต่างมากนัก ส่วน Theravance ก็ยังขาดทุนอยู่ คือในแง่พื้นฐานแล้ว CorMedix ดูน่าสนใจกว่าเยอะเลย บทวิเคราะห์ก็เลยสรุปออกมาแบบนี้เลยครับว่า ในกลุ่มนี้เนี่ย CorMedix เป็นบริษัทเดียวที่โชว์การเติบโตแบบก้าวกระโดด แถมยังทำกำไรได้จริงและรวดเร็วด้วย ก็เลยถูกยกให้เป็นหุ้นเด่นทั้งในแง่ของการเติบโตและมูลค่าไปเลย แน่นอนครับ ฟอร์มแรงขนาดนี้ Wall Street ก็ต้องจับตามองอยู่แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่านักวิเคราะห์มืออาชีพเขามองเรื่องนี้ยังไง เสียงจากนักวิเคราะห์ใน Wall Street เนี่ยเป็นเอกฉันท์เลยฮะ ส่วนใหญ่แนะนำซื้อ หรือไม่ก็ซื้อให้หนัก ๆ ไปเลย ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าตลาดยังอาจจะยังมองไม่เห็นศักยภาพของบริษัทตัวนี้อย่างเต็มที่ ถ้าไปดูราคาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้ไว้นะฮะ มันยังมีupside หรือช่องว่างให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปได้อีกเยอะเลยครับ อาจจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่างที่รู้กันว่าการลงทุนทุกอย่างมันมี สอง ด้านเสมอ ไม่มีอะไรที่สวยหรูไปทั้งหมด เรามาดูความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นกันบ้าง ความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยก็คือ หนึ่ง เลย ไอ้โปรแกรมเบิกจ่ายพิเศษที่ว่าดีนักดีหนาเนี่ยมันมีวันหมดอายุนะฮะ ถ้ามันหมดไปหลังปี สองพันยี่สิบหก จะเกิดอะไรขึ้น สอง การไปซื้อยามาเพิ่มทีเดียว เจ็ด ตัว การบริหารจัดการมันไม่ง่ายนะฮะ จะทำได้ดีแค่ไหน และสุดท้าย การที่ยอดขายส่วนใหญ่มาจากลูกค้ารายใหญ่แค่ไม่กี่เจ้า มันก็เหมือนการเอาไข่ไปใส่ไว้ในตะกร้าไม่กี่ใบ ซึ่งคำตอบของคำถามเหล่านี้คือหัวใจสำคัญของการเติบโตในอนาคตเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ ว่าการเติบโตที่น่าทึ่งทั้งหมดนี้ มันจะยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่พลุที่สวยงามที่จุดขึ้นมาแล้วก็อาจจะดับไป